เรื่องนี้ผมให้ชื่อเรื่องว่า ผีไม่มีจริง เป็นเรื่องเล่าจาก ประเทศญี่ปุ่น เรื่องของผีไม่มีจริงเนี่ย ต้องบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เนาะเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีกัน คนที่เชื่อเนี่ยก็จะเชื่อแบบสุดโต่งเลย แต่ว่าคนที่ไม่เชื่อเนี่ยก็จะ ไม่เชื่อแล้วก็จะเถียงคำขาดเลยว่าผีเนี่ยไม่มีจริงหรอก แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเพื่อนเองก็ดีหรือว่าใน คนในที่ทำงานเองก็ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่า ในญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีคนที่ทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อถูกไหม ไอ้คนที่เชื่อเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยผีเนี่ยมันมีจริงนะเคยฟังมาจากที่นู่นที่นี่หรือบางทีเนี่ยก็แอบเห็นบางครั้งก็มีก็เลยเชื่อว่าผีเนี่ยมีจริง แต่คนที่เขาไม่เชื่อเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยมันไม่มีหรอกช่วยหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้เขาอะเชื่อเรื่องผีหน่อยได้หรือเปล่า บางบริษัทก็จะเป็นแบบนี้นะในไทยก็ดีในญี่ปุ่นก็ดีแล้วเรื่องเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับ คนประเภทนี้เนี่ยแหละ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับ วัยรุ่นสี่คนในประเทศญี่ปุ่น ผมให้นามสมมติว่าเป็น A B C D ละกันสี่คนจำง่ายๆคือ A คุงเนี่ย เป็นคนที่เชื่อเรื่องผีแบบสุดโต่งเลย เป็นคนที่เชื่อเห็นนู่นนิดนี่หน่อยคิดว่าเป็นผีหมด คนที่สองเนี่ย B คุง เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลย ยืนกรานแบบสุดโต่งเลยว่าผีเนี่ยไม่มีจริงแน่นอน ไม่เคยเชื่ออะไรทั้งนั้น คนที่สามเนี่ย เชื่อเรื่องผี แล้วก็เป็นคนที่มี sixth sense ด้วย มีความรู้สึกแปลกๆหรือว่าพอจะรู้สึกถึงกลิ่นอายของปีศาจเนี่ยอยู่บ้าง คนที่สามเป็นคนที่มี sixth sense ส่วนคนที่สี่เนี่ย เป็นคนเฉยๆ ห้าสิบ ห้าสิบ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ทั้งสี่คนเนี่ย ทำงานอยู่ใน บริษัทเดียวกันในประเทศญี่ปุ่น แล้วทีเนี้ยในช่วงของวันศุกร์สุดสัปดาห์ วันศุกร์สุดสัปดาห์ตัวของสี่คนเนี่ยเขาก็มีนัดกันไปเล่นเกมเซ็นเตอร์ที่ย่านย่านหนึ่งกันแล้วกัน ซึ่งย่านนี้ถ้าใครที่เคยไปในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้ว่าเกมเซ็นเตอร์ตรงเนี้ยเขาจะเปิดให้เล่นจนถึงเที่ยงคืน แล้ววัยรุ่นสี่คนเนี้ย ก็ไปเล่นเกมเซ็นเตอร์กัน จนกระทั่งเกมเซ็นเตอร์ปิดเที่ยงคืน ก็ขับรถออกมาหาอะไรกินกันมาหาข้าวหาอะไรกินด้วยความที่เพิ่งจะเล่นเกมเสร็จเนาะอยากจะคุยกันตามภาษาเพื่อน ก็ไปเจอร้านข้าวอยู่ร้านหนึ่ง ก็นั่งกินข้าวกันแล้วก็คุยกันสัพเพเหระอะไรกันไป กระทั่งมันไปจบกับเรื่องลี้ลับจนได้ ตัวของเอคงที่เป็นคนที่เชื่อเรื่องผีเนี่ย ก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่า เฮ้ยพวกเอง พวกเองว่า ผีมีจริงไหม ก็ตามที่ผมบอกเลย บีคุงก็เอ้ยไม่มีหรอกผีมันจะมีได้ไง ซีคุงก็โอ้ผีมันมีนะเนี่ยฉันเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วเนี่ยว่าที่เนี่ยมันน่าจะมีผีนะ ดีคุงก็ เอ้ยไม่มีหรอกโอ้เนี่ยเราก็นั่งกินข้าวกันปกติไม่เห็นจะมีอะไรเลย เอคุงเนี่ยก็เลยบอกว่า เฮ้ยแล้วพวกเองอะรู้หรือเปล่า ว่าเมื่อเร็วๆเนี้ย ข้าเพิ่งไปเจอประวัติที่ที่หนึ่งมาเว้ย มันเป็นโรงแรมร้างที่หนึ่ง ข้าไปเจอในสารคดีมา เขาบอกว่าโรงแรมเนี้ย ใครไปก็เจอทุกคน อย่างที่ฮิตๆเลยนะมันจะมีห้องหม้อต้มอะที่โรงแรมเนี้ยเขาบอกว่าใครเข้าไปก็ต้องเจอ สนใจไปกันปะ ด้วยความที่เอคุงตอนนั้นอารมณ์ค้างอะ อยากจะไปล่าท้าผีกับเพื่อน แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าเพื่อนเนี่ยจะไม่ไป เพราะว่ารถที่ใช้ในการเดินทางอ่ะ เป็นรถของบีคุง เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลย เขาก็เลยตัดความรำคาญไปบอกว่า ไอ้บีถ้าเองอ่ะอยากจะไปล่าท้าผีกับพวกเราอ่ะ เดี๋ยวข้าออกค่าน้ำมันให้ก็ได้นะเว้ยเองจะได้รู้ไงว่า ผีมันมีจริง ลองไปไหมล่ะ ด้วยความที่บีคุงอ่ะโดนปิดคำปฏิเสธหมดทุกทางแล้วอ่ะ อ่ะอยากรู้ก็อยากรู้ ลองไปหน่อย ก็เลยรีบกินข้าวครับกิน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 ปุ๊บเสร็จ ขับรถไปเติมน้ำมันเต็มถังเลยฮะ แล้วก็พากันเดินทางไปที่โรงแรมที่หนึ่งในญี่ปุ่น ซึ่งโรงแรมเนี้ย มีห้าชั้น หลังจากที่ขับรถไป เวลาเราขับรถไปเวลาเราไปถึงสถานที่ใดสถานที่หนึ่งอ่ะ เราก็จะจอดปุ๊บแล้วเราก็เดินลงเลยถูกไหม แต่ตัวของบีคุงเนี่ยพอขับรถไปถึงเขาเอาท้ายอ่ะถอยเข้าไปในโรงแรม กล่าวว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะคือวิ่งมาแล้วพร้อมพร้อมขับรถออกไปเลยอ่ะ เขาก็ถอยหลังเข้าไปปุ๊บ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  จอด ทั้งสี่คนก็เปิดประตูลงมาปุ๊บ มายืนดูโรงแรม ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเขาอะคือเป็นโรงแรมห้าชั้น และชั้นหนึ่งอะก็น่าจะมีประมาณสักสิบห้องได้ แล้วโรงแรมก็จะ เก่าๆโทรมๆต้นไม้ขึ้นรกๆหน่อย เขาเลยถามเพื่อนบอกว่า เฮ้ยพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วอะ แบ่งกันเป็นกลุ่มละสองคนนะเดินกันไปทีละสองคน เขาก็เอาโอเคได้ กลุ่มแรกก็เข้าไปก่อน กลุ่มแรกที่เข้าไปเนี่ยคือ B คุงกับ D คุง คือคนที่สองกับคนที่สี่เข้าไปก่อนเป็นคนที่ ไม่เชื่อเลยกับคนที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เดินเข้าไปเป็นกลุ่มแรก หลังจากที่กลุ่มแรกหายเข้าไปเนี่ย ตัวของกลุ่มที่สอง A กับ C เนี่ย ก็เข้าไปที่เป็นคนมีเซนส์กับคนที่เชื่อเรื่องผีล้วนๆเนี่ย ก็เลยเดินตามเข้าไป ทั้งหมดก็พยายามเดินหาดูห้องนู้นห้องนี้เอาไฟฉายส่องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดู ชั้นแรกผ่านไปไม่ได้มีอะไร ขึ้นมาชั้นสอง ก็เดินเปิดไปทีละห้องปุ๊บปั๊บไฟฉายส่องปุ๊บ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 ไม่มีเปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จบชั้นสอง ไม่ได้มีอะไร ทีเนี้ยพอเดินมาสองชั้นน่ะ พอเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไร ตัวของ A คุงก็เลยบอกว่า เฮ้ย พวกเอ็งหยุดก่อน เอ็งรู้หรือเปล่าว่าที่เนี่ย มันจะมีห้องดังอยู่ห้องหนึ่ง เขาเรียกว่าห้องหม้อต้ม ห้องหม้อต้มอ่ะมันจะเป็นเหมือนห้องที่เอาไว้ทำความสะอาดอ่ะเหมือนเป็น ห้องซักรีดหรือว่าห้องจัดเตรียมเสื้อผ้าอะไรประมาณเนี้ยอ่านั่นเขาเรียกว่าห้องหม้อต้ม เอ็งรู้หรือเปล่าว่า มันมีห้องหม้อต้มอยู่ เขาบอกว่าใครที่มาที่เนี่ยแล้วไปที่ห้องหม้อต้มเนี่ยจะเจอทุกคน เขาบอกว่าห้องหม้อต้มเนี่ยอยู่ชั้นห้าห้องสุดท้ายเลย ไปที่ห้องนั้นเลยดีกว่า ไม่ต้องเดินหรอกไอ้ชั้นพวกเนี้ย สนใจไหม ทีนี้ทุกคนก็เอาเอาดิไหนๆก็มาถึงแก่นแล้วอะ ไปหาแลนด์มาร์คเลยดีกว่า ก็เลยเกาะกลุ่มกันไปสี่คนครับดัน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 กันขึ้นไปที่ชั้นห้า พอไปถึงชั้นห้า ให้นึกภาพตามผมแบบนี้นะครับ นึกถึงโรงแรมที่มีห้องเยอะๆอะ คือห้องอ่ะจะอยู่เรียงกันฝั่งเดียวเลยสิบห้อง แล้วตรงข้ามห้องก็จะเป็นระเบียง แล้วทางเดินก็จะมืดไปหมด แล้วไอ้ห้องหม้อต้มเนี่ย ก็อยู่ห้องที่สิบเลยห้องสุดท้ายเลย เขาก็เลยเดินเข้าไป ค่อยๆเดิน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 เข้าไป ไปหยุดอยู่หน้าห้องสุดท้าย ลองเอามือบิดลูกบิด เฮ้ยไม่ล็อกว่ะ เปิดประตู สิ่งที่ทุกคนเห็นหลังจากที่เปิดประตูไปเนี่ย ก็จะเป็น ห้องที่เอาไว้เตรียมเสื้อผ้าเนี่ยแหละ ก็จะมีไม้แขวนมีเครื่องซักผ้าที่มันพังแล้วนะครับแล้วก็จะมีพวกแบบเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่อะที่แบบซักรวมเยอะๆอะอยู่อันหนึ่ง เขาก็เดินเข้าไป เอาไฟฉายส่อง โอ้ยน่ากลัวว่ะอยากใยเพียบเลย ส่องส่องส่องดู ระหว่างที่ส่องไอ้คนมีเซนส์เนี่ยก็เลยบอกว่า เฮ้ย รู้สึกไม่ดีเลยว่ะ อึดอัดมากเลยอะ เหมือนน่าจะมีอะไรอยู่ในห้องเนี้ยว่ะไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกไม่ดีเลยไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลยตั้งแต่มาที่เนี่ย เขาเลยถามว่าเฮ้ยมีอะไรบอกได้เปล่า เฮ้ยเนี่ยไม่รู้เลยว่ะรู้สึกไม่ค่อยดีเลยกลับไหมกลับไหม ทีนี้เพื่อนเนี่ย ไอคนชื่อหนึ่งเนี่ยชื่อ เอ เนี่ย เอ คุงก็เลยบอกว่า จะกลับได้ไง ตอนเนี้ยไอบีคุงอ่ะมันยังไม่เห็นผีเลยให้บีคุงมันเห็นผีก่อนค่อยกลับมันจะได้เชื่อว่าผีมีจริง เขาก็เลยหันไปถามบีคุงบอกว่า บีคุง มึงเชื่อหรือยังว่าที่เนี่ยมันมีผีดูดิไอคนที่มีเซนส์เนี่ยมันเริ่มรู้สึกไม่ดีละ พอหันมาหาบีคุง ทุกคนตกใจเลย เพราะตอนนี้ในห้องอะ เหลือกันสามคนละ บีคุงหายไปจากห้องเฉยเลย เขาก็มองหาว่าเฮ้ยเพื่อนเขาหายไปไหนวะมอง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 ส่องไฟวิ่งออกมาดูข้างหน้าส่องไฟ ไม่เห็นวี่แววของบีคุงเลย เขาก็เลยมองไปที่รถว่าเฮ้ยหรือว่ามันกลัวแล้วมันวิ่งลงไปข้างล่างแล้วหรือเปล่า ปรากฏว่าพอไฟส่องไปที่รถอ่ะ ก็ไม่มีเพื่อนเขา ไม่มีวี่แววของเพื่อนเขาเลย ในขณะที่ทุกคนกำลัง วุ่นอยู่กับการหาเพื่อนเนี่ย มันก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากในห้องต้มนั่นแหละ เป็นเสียงแบบว่า เป็นเหมือนแบบเสียงแบบ กึกกักกึกกักอะไรสักอย่างหนึ่ง ทั้งสามคนก็เลยค่อยๆหันไปดูข้างใน แล้วก็เอาไฟฉายอะส่องเข้าไปในห้อง ซึ่งในห้องอย่างที่ผมบอกคือมันจะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าอันใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกแบบไม้แขวนอะไรเงี้ยอยู่ในห้องอะเต็มเลย แต่ว่าที่พื้นอะ มันมีเหมือน ก้อนอะไรดำๆสักอย่างหนึ่งเหมือนก้อนเสื้อผ้า อยู่ในพื้นของห้อง แล้วไอ้ก้อนเสื้อผ้านั้นน่ะ มันก็ค่อยๆขึ้นมาเป็นตัวคน ทุกครั้งที่มีเสียง มันก็ค่อยๆลุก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 ขึ้นมา จากที่นอนอยู่บนพื้น ขาก็เริ่มขึ้น แขนก็เริ่มขึ้น แล้วมืออ่ะก็แบบหงิกๆงอๆแล้วก็พยายามดัดมือของตัวเองให้มันตรงอ่ะ แล้วไอ้ทุกการดัดมันก็จะมีเสียงแบบ เหมือนเสียงกระดูกลั่นแบบ เท่านั้นแหละ สามคนนี่คือวิ่งกระจายกระเจิงออกมาเลยวิ่งวิ่งวิ่งลงมาข้างล่าง ร้องเรียกหาไอ้บีคุงมึงอยู่ไหนวะกูจะกลับกันแล้วนะเว้ยบีคุงอยู่ไหนอยู่ไหนกูจะกลับกันแล้วนะวิ่งลงมาปับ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 ลงมาข้างล่าง ตอนนั้นสามคนลงมาที่รถแล้ว สบายใจแล้ว ตัวเองปลอดภัยแล้วเนี่ยว่าเอ้ยกูลงมาข้างล่างได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังกลับไม่ได้เพราะว่าไม่มีกุญแจรถ กุญแจรถเนี่ยอยู่ที่บีคุง แต่ปัญหาคือบีคุงอยู่ไหนละตอนเนี้ย เขาก็เลยปรึกษากับเพื่อนบอกว่าเฮ้ย แล้วไอ้บีคุงมันไปไหนอะ รถก็ยังอยู่ กูว่ามันต้องอยู่ข้างในนั่นแหละ เพื่อนก็เลยปรึกษากันได้ยังไงดีว่าจะหามันไหมหรือว่าจะเข้าไปใหม่ ถ้าเข้าไปก็เจอผีแน่ แล้วไงดีอะทำไงดีทำไงดี ก็เลยคิดขึ้นได้เฮ้ยงั้นโทรหาดิโทรหามันเลยโทรหามันเลย ตัวของ เอ คุงก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหา บี คุงครับ ก็โทรไปมีเสียงตืด ตืด ไม่มีคนรับ แต่ว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์อ่ะ มันดังมาจากข้างในโรงแรม เสียงดังสนั่นเลยตึ๊ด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 เป็นเสียงลิงโทนอยู่ในโรงแรมอ่ะ แต่ว่าไม่มีคนรับ เขาก็เฮ้ยทำไมเป็นอะไรหรือเปล่าวะทำไมไม่รับโทรศัพท์วะ ไอเสียงก็ดังตึ๊ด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 อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ ในระหว่างที่เสียงกำลังดังอยู่ เขาก็เอาไฟฉายส่องเข้าไปที่ข้างบน ปรากฏว่าเห็นบีคุง เดินอยู่ที่ระเบียง เดินอยู่บนระเบียงชั้นห้ากำลังส่องไฟฉายตามทางเลย เขาก็ตะโกนขึ้นไปเฮ้ยบีคุง ลงมาได้แล้วจะกลับแล้วเนี่ยลงมาลงมาบีคุงลงมา แต่บีคุงเนี่ยไม่ได้มีท่าทีว่าจะสนใจเลยนะ ก็เดินส่องไฟฉายก็เห็นไฟฉายเนี่ย ค่อยๆไล่ลงมา ไล่ลงมาที่ชั้นสี่ไล่ลงมาชั้นสาม สอง หนึ่ง จนมาถึงไอ้ตรงทางเข้า ก็เห็นบีคุงอ่ะ เดินถือไฟฉายส่องออกมาตามทาง เขาเลยถามว่า เฮ้ยบีคุงมึงไปไหนมาวะเมื่อกี้กูหามึงแทบตายมึงไปไหนมามึงไปไหนมา บีคุงก็ พูดแต่ประโยคเดียวว่า ไม่มีอะไร เฮ้ยแล้วเราจะกลับกันได้ยังวะเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นผีผู้หญิงอ่ะผีผู้หญิงอยู่ชั้นห้ามึงเห็นหรือเปล่าวะ ไม่มีอะไร เออเออไม่มีอะไรงั้นงั้นกลับนะเอากุญแจรถมานี่ เอคงเนี่ยหยิบกุญแจจากมือของบีคุงเลยปึ๊บ ขึ้นไปสตาร์ทรถ บีคุงก็ขึ้นไปนั่งเพื่อนก็ขึ้นไปนั่งกันหมด ก็สตาร์ทรถปุ๊บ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  ขับออกมาข้างนอก จนขับออกมาถึงร้านสะดวกซื้อ เขาก็มานั่งกินพวกมาม่ากินน้ำกินอะไรกันอย่างเงี้ยเพราะว่าร้านสะดวกซื้อของญี่ปุ่นน่ะมันจะเป็นคล้ายๆคาเฟ่ย่อมๆที่หนึ่งเลย มันจะมีที่ให้คนน่ะ นั่งกินได้ในร้านเลย เขาก็นั่งกินนั่งอะไรกัน ระหว่างที่นั่งกิน ทั้งสามคนก็มาคุยกันว่าเมื่อกี้มึงเห็นหรือเปล่าวะในห้องต้มอ่ะไอตอนที่บีคุงมันหายไปอ่ะ เห็นเป็นผู้หญิงร่างบิดๆงอๆอ่ะกำลังลุกตัวขึ้นมา แล้วตอนนั้นไอ้บีคุงมันก็หายไปมึงเห็นเหมือนกันหรือเปล่าวะ ทั้งหมดก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เห็นเหมือนกัน แล้วตอนนั้นน่ะ เขาก็เลยถามว่า เฮ้ยบีคุง แล้ว ตอนที่ขึ้นไปชั้นห้าในห้องต้มอ่ะ มึงหายไปไหนวะ บีคุงก็บอกว่า ไม่มีอะไร เปล่าไม่มีอะไร ทั้งหมดก็งงว่าเอ้ามึงจะไม่พูดคำอื่นเลยเหรอนอกจากคำว่าไม่มีอะไรเนี่ย แล้วหลังจากนั้นครับก็เลยมีการพาทุกคน ไปส่งกันที่บ้านแยกย้ายกันไปที่บ้าน จนกระทั่งวันเปิดออฟฟิศก็พากันมาทำงาน แต่ปรากฏว่าวันเนี้ย บีคุงไม่มา ไม่ยอมมาทำงาน เขาก็เห็นท่าไม่ดีเนาะ หลังเลิกงานในวันนั้นก็เลย พากันไปที่บ้านของบีคุง ซึ่งบีคุงเนี่ยก็อยู่ในอาการที่เหมือนกับวันที่ไปลองของเลยคือ เม่อเม่อ แล้วก็พูดแต่ประโยคเดียวว่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่ว่าจะถามอะไรหรือว่าจะพูดคุยอะไรก็แล้วแต่จะพูดแต่ประโยคนี้ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร จนมีอยู่ประโยคหนึ่ง เพื่อนเขาถามขึ้นมาบอกว่า เฮ้ยรู้หรือเปล่า ว่าใกล้ๆที่ทำงานของเราอ่ะ มันมีสวนสนุกผีสิงอยู่นะเว้ยเป็นสวนสนุกร้าง สนใจไปลองของกันปะ พอบีคุงได้ยินประโยคเนี้ย พูดสวนขึ้นมาเลยบอกว่า มึงอย่าไป มันไม่มีอะไร ทุกคนก็งงเลยเฮ้ย มึงรู้ได้ไงยังไม่ได้ไปเลย ก็เลยคะยั้นคะยอถามว่าทำไมทำไมมึงถึงไม่ไปมึงเคยไปมาแล้วเหรอ แต่บีคุงก็ยังพูดประโยคเดิมๆว่า ไม่มีอะไร แล้วเชื่อไหมว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ไปลองของในครั้งนั้นน่ะณจนถึงปัจจุบันณตอนเนี้ย บีคุงไม่เคยพูดคำอื่นเลย นับตั้งแต่วันนั้นเขาพูดแต่ประโยคเดียวว่า ไม่มีอะไรณปัจจุบันก็ยังพูดแบบนี้อยู่ แล้วเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยหลังจากที่บีคุงหายไปเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้นะว่าเขาไปเจออะไรมา แล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาอ่ะถึงต้องพูดประโยคนี้ซ้ำๆยังเป็นปริศนาอยู่ เรื่องประมาณนี้ครับ